ทุกคนเคยเห็นไม้แขวนเสื้อของมหาวิทยาลัยพะเยาของเราไหมคะ มาค่ะ พวกเราจะเล่าที่มาให้ทุกคนได้ฟังกัน
เริ่มต้นจากปัญหาขยะพลาสติกมันย่อยสลายได้ยาก มากมากมาก ส่วนใหญ่พบเจอขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว จึงถูกทิ้งให้เป็นขยะมูลฝอยในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ในประเทศไทยของเราจะพบเจอถุงขยะพลาสติก เจ็ดสิบสองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ขยะจากขวดน้ำพลาสติก ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขยะจากหลอดพลาสติก สี่สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสถิติขยะพลาสติกในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตันต่อปี
แล้วทุกคนทราบไหมคะว่าในมอของเรามีขยะเยอะมากแค่ไหน ในตอนแรกมอของเรามีขยะ หนึ่งถึงสอง ตัน แต่ในปัจจุบันมอของเรามีขยะเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่ถึงห้า ตัน ศูนย์สิ่งแวดล้อมและการจัดการที่ยั่งยืนของมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาของมหาวิทยาลัยพะเยา ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย สร้างปัญญาเพื่อนวัตกรรมชุมชน สู่สากลอย่างยั่งยืน
ศูนย์สิ่งแวดล้อมทำการพัฒนาไม้แขวนเสื้อจากฝาขวดพลาสติก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดปริมาณขยะพลาสติก และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โครงการนี้เกิดจากแนวคิดการนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ ซึ่งไม่เพียงช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก แต่ยังสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ เช่น เลโก้ แฟ้มเอกสาร
ศูนย์สิ่งแวดล้อมมีแผนขยายความร่วมมือไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน เพื่อกระจายผลิตภัณฑ์ให้เข้าถึงชุมชนได้มากขึ้น ในตอนนี้มีผู้ร่วมบริจาคฝาขวดน้ำให้กับศูนย์สิ่งแวดล้อม เช่น อิชิตัน และปันโป๊ยทำการสื่อสารออกไป ทำให้มีผู้คนสนใจและเข้ามาบริจาคฝาขวดน้ำเพิ่มมากขึ้น
ทำให้เกิดจุดประกายความคิดของพวกเราในการทำการสื่อสารให้กับนิสิตม.พะเยา จึงทำให้เกิดโครงการ Recap For Good ขึ้นมา พวกเราทำการสื่อสารให้กับนิสิตม.พะเยา ได้เกิดการเรียนรู้และปรับทัศนคติ เกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะพลาสติกในม.พะเยา โดยทางโครงการของเราจะใช้มาสคอตพี่ฝาเป็นตัวกลางในการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียทั้ง TikTok และ Facebook อีกทั้งยังมีการเพิ่มจุดรับฝาขวดตามพื้นที่ต่างๆในมหาวิทยาลัยพะเยา เพื่อให้นิสิตมหาวิทยาลัยพะเยามีส่วนร่วมในการเก็บฝาขวดพลาสติก จากนั้นเราจะนำฝาขวดพลาสติกไปให้กับศูนย์สิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปรีไซเคิลตามนโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียวต่อไป
พวกเราจัดทำโครงการรณรงค์ภายใต้วิชาบูรณาการความรู้สู่นวัตกรรมทางวิชาชีพ และวิชาการรณรงค์ออกแบบประสบการณ์และกิจกรรมพิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาการจัดการการสื่อสาร คณะบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์
ผอ.รู้สึกยังไงที่พวกเราได้มาขอความรู้และสนใจในศูนย์สิ่งแวดล้อม
ครับก็รู้สึกดีใจเนาะที่น้องๆเห็นเห็นว่าศูนย์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งในมหาลัยที่สามารถ support การทำงานของน้องๆได้แล้วก็เป็นแหล่งความรู้ที่สามารถส่งต่อความรู้หรือว่าให้ความรู้น้องๆในการเข้ามาทำงานได้เราเราเราดีใจครับที่ที่มีนิสิตเข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนามหาลัยด้านความเป็นกลางทางคาร์บอนร่วมกันเนาะก็ ถ้าถามความรู้สึกก็โอเคครับรู้สึกดีใจมากๆครับ
ผอ.อยากบอกอะไรกับนิสิตม.พะเยา
โอเคครับถ้าอยากฝากอะไรถึงนิสิตเนาะมหาลัยพะเยาก็คือหนึ่งเราอยากให้ มีส่วนร่วมครับในการใช้ทรัพยากรร่วมกันเนาะอย่างมีประสิทธิภาพ ทรัพยากรนี้หมายถึงทั้งการจัดการขยะ เราทำให้ เกิดการตระหนักแล้วก็มีส่วนร่วมที่จะร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมมีส่วนร่วมที่จะทำให้มหาลัยเนี้ยสวยงามขึ้นเป็นมหาลัยติดอันดับโลก ในภาพของสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนเนี้ยอยากฝากทุกคนมีส่วนร่วมร่วมกันในการพัฒนามหาลัยให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ